จากภารกิจสำคัญที่กองทัพไทยโดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มอบหมายให้เป็นหน่วยงานหลักที่มีภารกิจพัฒนาศักยภาพของคน ชุมชน และพื้นที่เพื่อความมั่นคง โดยเฉพาะพื้นที่ตามแนวชายแดนที่มีความสุ่มเสี่ยง หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 31 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทย จึงได้รับการสถาปนาเมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม 2508 โดยมีที่ตั้งหน่วย ณ เลขที่ 151 หมู่ 8 บ้านป่าตองดอนทรายทอง ตำบลศิลาเพชร อำเภอปัว จังหวัดน่าน รับผิดชอบพัฒนาพื้นที่ 8 อำเภอ 73 ตำบล 595 หมู่บ้าน ในจังหวัดแพร่ และ 15 อำเภอ 98 ตำบล 874 หมู่บ้าน ในจังหวัดน่าน โดยมี 7 อำเภอ 303 กิโลเมตร ที่มีพื้นที่ติดกับชายแดนประเทศ สปป.ลาว ด้วยภูมิประเทศของพื้นที่รับผิดชอบของหน่วย ที่ราษฎรส่วนใหญ่อาศัยเป็นชุมชนบนภูเขาสูง สลับกับที่ราบ จึงดำเนินโครงการโดยน้อมนำแนวทางพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อยึดถือเป็นปรัชญาการทำงานอย่างเต็มกำลังตามนโยบายของรัฐบาล โดยในปัจจุบันมีพันเอกยุทธชัย จันทรวิภาค เป็นผู้บังคับหน่วย โดยจัดหน่วยตามอัตราดังนี้ กองบังคับการ หน่วยช่างพัฒนา หน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิต หน่วยบริการสนับสนุน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 31 ได้ดำเนินการวางแนวทางการทำงาน โดยเน้นให้เกิดความสุขแก่ประชาชน ให้ได้ประโยชน์อย่างแท้จริง ตรงตามความต้องการของประชาชน ไม่ว่าจะเป็น งานก่อสร้างเส้นทางคมนาคม เชื่อมโยงเส้นทางหมู่บ้าน และพื้นที่การเกษตรของราษฎร รวมถึงเส้นทางเศรษฐกิจระหว่างชุมชน เพื่อช่วยให้เกษตรกรมีความสะดวกสบายในการเดินทางมากขึ้น เก็บเกี่ยวผลผลิตเพื่อสร้างรายได้อย่างมั่นคง
ก็รู้สึกว่าเป็นของขวัญที่ถูกใจและล้ำค่าของชาวบ้านบัวคำ เพราะเป็นเส้นทางที่เขาต้องการ แล้วก็เป็นที่น่าดีใจของหมู่บ้านต่างๆ ที่จะเข้าไปทำมาหากินและไปมาหาสู่กันนะครับ
มีความสุขเยอะมากๆ เลย เพราะหนึ่ง น้ำต้าผมจะได้ไหลคล่อง สอง ก็การเดินทางไปไฮ่ไปสวนก็สะดวกขึ้น
โอ้โห มีความสุขเต็มร้อยเลยครับผม เพราะว่าจาวบ้านนี่ก่อนๆ นี่ครับ จะไปไหนครับ มันยุ่งยากเนี่ย ถนนหนตางหยังก็บ่ค่อยดีนะครับ เดี๋ยวนี้สบายดีแล้วครับ
งานจัดหาน้ำกินน้ำใช้ ด้วยการจัดการระบบประปาภูเขาบนพื้นที่สูง ขุดลอกลำเหมืองสาธารณะ และสร้างทำนบกั้นน้ำ เพื่อให้เกษตรกรได้ใช้ประโยชน์ ราษฎรมีน้ำกินน้ำใช้ตลอดทั้งปี
ก็อย่างเงี้ยคืนความสุขให้ชาวบ้านได้เต็มที่เลยครับ เพราะว่าชาวบ้านได้หาเงินหาทองได้ตลอดทั้งปีนะครับเนาะมีแหล่งน้ำเต็มที่การเกษตรก็จะได้พัฒนาไปได้เยอะครับ ก็ทำได้หลายช่วงฤดูด้วยครับผม
ครั้งแรกที่มาทำอ่างทำนบกั้นน้ำให้แก่ราษฎรจุดนี้เป็นจุดแรกก็โอเค ทนน้ำทนความดันของน้ำได้อย่างดี ก็มี หน่วยเหนือหลายหน่วยงานเข้ามาตรวจก็โอเค ก็ชื่นชมมายังหน่วยพัฒนาทหาร31
งานพัฒนาช่วยเหลือประชาชน โดยได้ดำเนินโครงการหมู่บ้านตัวอย่างตามรอยเท้าพ่อ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 31 สนับสนุนให้เกิดการรวมกลุ่ม เพื่อนำวัสดุเหลือใช้ในชุมชน มาทำผลิตภัณฑ์ เพื่อก่อเกิดรายได้อย่างมั่นคง และงานเกษตรผสมผสานที่น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เผยแพร่ขยายผลสู่ชุมชน เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ก่อเกิดประโยชน์ต่อชุมชนในพื้นที่อย่างแท้จริง หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 31 ยังได้เตรียมพร้อมรับสถานการณ์ภัยพิบัติที่อาจเกิดขึ้นในพื้นที่ โดยเล็งเห็นถึงความสำคัญในการเข้าช่วยเหลือราษฎรที่ประสบภัยอย่างเร่งด่วน จึงได้จัดตั้งชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 31 ขึ้น โดยได้ทำการฝึกอย่างเข้มข้นเพื่อให้มีความชำนาญการ เตรียมพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์
ครับเพราะตระหนักดีว่านะครับปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องราษฎรนะครับเป็น สิ่งที่ทางหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 31 นะครับจะต้อง เร่งรัด ดำเนินการแก้ไขปัญหาให้ทันเวลา
ด้วยตระหนักดีว่าการพัฒนาชาติไทยคือหัวใจสำคัญที่จะนำพาความมั่นคงในพื้นที่เข้าถึงจิตใจของประชาชน เสมือนการมอบของขวัญในทุกโอกาสให้แก่ประชาชนอย่างสม่ำเสมอ ตามแนวนโยบายของรัฐบาล หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 31 จึงเร่งดำเนินทุกโครงการเพื่อส่งมอบความสุข สร้างรอยยิ้มให้กับราษฎรอย่างเต็มเปี่ยม และจะเป็นแนวทางสำคัญเพื่อสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนต่อไป